ครับผมพี่น้องครับ วันนี้เราสิมาทำหมกปลานะครับ หมกกระทะนะครับ วันนี้ครับ เราก็เอาเครื่องแกงเฮาใส่โครกตำเด้อครับ เครื่องแกงเฮาก็มีข่า ตะไคร้ หัวขิงไค พริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดครับ เฮาก็มาโขลก โขลกให้ละเอียดเลยครับ พอโขลกละเอียดแล้ว เฮาแล้วก็เอาปลานะครับ เอาปลามาวางในกระทะนะครับ แล้วก็เอาเครื่องแกงที่โขลกแล้ว มาใส่กับตัวปลาในกระทะเลยครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนัวไปครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ใส่แบบ 1 ช้อนครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มความนัวนะครับ ความนัวความมันครับ ด้วยน้ำมันหอยครับ สัก 1 ช้อนครับผม เราก็ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปในตัวปลาก็แซ่บนัวเลยครับ เราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำลงไปครับ พอท่วมสักนิดหน่อยครับ พอเติมน้ำแล้วครับ เติมเครื่องปรุงลงไปอีกนิดก็เติมผักครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปครับ ผักเราก็มีผักชีลาวครับ กับผักอีตู่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ผักแล้วก็เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันครับ คลุกๆๆ ให้เข้ากันครับ ให้เครื่องปรุงกับปลากับผักให้เข้ากันครับ คนให้ดูแล้วมันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ตั้งกระทะ ตั้งไฟครับผม แล้วเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวนำไข่ปลาครับ ไข่ปลาลงไปใส่นำครับ เพื่อความแซ่บครับ ครับผม เราก็ตั้งในกระทะได้แล้วครับ ตั้งในกระทะแล้วก็เปิดไฟเลยครับผม ตั้งในเตา สักพักหนึ่งครับ พอเปิดดูครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มมีความหอมครับผม เดี๋ยวเปิดไปสักพักหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวมีความหอมแล้วครับ เริ่มเสิร์ฟได้แล้วครับ สุกแล้วครับ รบกวนกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อครับ มีหยังเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้ดูครับ สวัสดีครับ